วันนี้ว่างๆเหงาๆ ไปขับรถเล่น พาเพื่อนๆไปเที่ยวดีกว่านะครับ สถานที่ที่จะพาไปวันนี้เคยดังเป็นไวรัลพลุแตกมาก่อนนะครับ หลายๆท่านส่วนมากจะเคยไปกันมาแล้ว เพราะช่วงนั้นเป็นกระแสมากจนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีคนไปเยี่ยมเยียนสถานที่นี้อยู่บ่อยๆเนืองๆ หลายท่านก็รู้จัก เพราะดังมากในโลกโซเชียล แต่อาจจะยังไม่เคยได้ไปเลย อีกหลายๆท่านก็มาซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนบางคนนี้จำไม่ได้เลยว่ามากี่รอบแล้ว เพื่อนๆคงอยากรู้แล้วนะว่าสถานที่นี้คือที่ใด ที่ผมจะพาไปก็คือ วังพญานาค โบสถ์กลางน้ำ จังหวัดปทุมธานี หรือเรียกกันว่าวัดป่าคลองสิบเอ็ด อีกฉายาหนึ่งที่เป็นไวรัลคือคำชะโนดสอง เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม เดิมทีไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนัก นอกจากท่านที่แสวงหาปฏิบัติธรรมก็จะทราบกันดี เพราะวัดนี้จะเงียบสงบ ไม่มีการพลุกพล่าน ไม่มีร้านค้า ไม่มีสิ่งยั่วยุอบายมุขอื่นๆใดๆเลย จนมาวันหนึ่ง มีข่าวแพร่กระจายออกไปในโลกโซเชียล จากนั้นก็เป็นไวรัลเรื่อยมา คนก็แห่แหนกันมาจนมากมาย ที่จอดรถไม่พอ ความสงบเริ่มกลายเป็นความวุ่นวาย ร้านค้ามากมายเกิดขึ้นในพริบตา ตั้งแต่ริมถนนธัญบุรีคลองสิบเอ็ด ยาวเข้ามาจนถึงวัดระยะทางประมาณ ยี่สิบ กิโล ร้านรวงต่างๆขึ้นเป็นดอกเห็ดใบสีพวงมาลัยเต็มถนนไปหมด สถานที่จอดรถรับฝากรถเก็บเงินเป็นของเอกชนอยู่ก่อนถึงวัด ผู้คนมหาศาลมุ่งกันมาที่นี่ จนเกิดความวุ่นวายโกลาหลสำหรับสงฆ์และสถานที่ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ขาดความสงบ ต้นตะเคียนเก่าแก่อายุเป็นร้อยปี นอนเรียงรายอยู่ริมสระ จากนั้นต้นตะเคียนที่เคยเป็นสีเข้มออกดำ ก็กลายเป็นสีขาวขึ้นมาทันใด แผงลอตเตอรี่จะรออะไร ตั้งแต่ปากทางลานจอดรถยาวยันในวัด ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ความเจริญมั่งคั่งฟุ้งเฟ้อเงินสะพัดกำลังดำเนินไปด้วยดี และสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้ก็ขัดต่อเจตจำนงของสถานที่แห่งนี้ สิ่งใดที่ขัดต่อคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ก็จงเอาออกไปให้เหลือไว้เพียงความศรัทธา เราได้เดินทางมาถึงวัดแล้วครับ จากนี้ผมจะพาเดินเที่ยวรอบๆสถานที่ และก็พอบรรยายเล่าความให้ฟังได้คร่าวๆเท่าที่พอรู้นะครับ ไปกันต่อเพื่อนๆ เดินเข้าวัด ด้านขวามือคือบึง พญานาคมีพระอุโบสถกลางน้ำ เลี้ยวขวาตรงนี้ ด้านขวามือที่มีรถจอด นั่นคือสถานที่วางต้นตะเคียนดั้งเดิม แต่ปัจจุบันได้ย้ายออกไปไว้ทางกำแพงข้างวัดแล้วครับ ห้ามทาแป้งใดๆเด็ดขาด ด้านซ้ายมือคือประลัมพิธีขายธูปเทียน ด้านหน้าตรงไปคือวิหารพญานาค สำหรับไว้ให้กราบไหว้ก่อนเข้าไปชมพระอุโบสถ ตรงนี้คือพระศรีวลี ก็สามารถเข้าไปบูชาได้เหมือนกันครับ ด้านขวามือคือโบสถ์กลางน้ำ ที่ได้ฉายาว่าคำชะโนดสอง เพราะมีพระอุโบสถกลางน้ำเหมือนกัน กับที่วัดคำชะโนดจังหวัดอุดร วันนี้อากาศดีแต่แดดค่อนข้างแรงไปหน่อย ยืนทางกลางแดดนานๆมีแสบผิวครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ผู้คนจะน้อย วัดจะค่อนข้างเงียบๆ หลักๆก็จะมีผู้ปฏิบัติธรรม ที่เห็นประปรายที่มีรถมาจอดข้างนอกบ้าง นั่นก็คือผู้ที่มาเยือนมาไหว้พระ เดี๋ยวผมจะพาเข้าพระอุโบสถนะครับ ต้องถอดรองเท้าตรงนี้ก่อน ที่นี่ผู้คนจะมากมายในวันเสาร์และอาทิตย์ ส่วนใหญ่วันธรรมดาก็จะเงียบแบบนี้ครับ ราวสะพานด้านซ้ายมือขวามือมีองค์พญานาคสององค์คอยต้อนรับอยู่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปชมภายในพระอุโบสถกันเลยครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วย ไม่ได้เป็นไกด์อาชีพ ก็แค่พอรู้งูงูปลาปลาพามาเที่ยวได้บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เอาอาศัยท่านผู้ชมหรือเพื่อนๆก็ลองมองมองชมตามที่ผมแผนกล้องเอาละกันนะครับ คนที่มาที่นี่ก็จะเข้าไปกราบพระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินไปไหว้ตามที่ต่างๆของวัดที่มีทั้งพญานาคและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบๆนะครับ ผมเองก็เคยมาที่วัดแห่งนี้ ประมาณนี่ครั้งที่ห้าเองนะครับ ไม่ได้มาบ่อยมาก ส่วนมากก็จะมาถวายสังฆทานให้กับพระสงฆ์ สถานที่ทางวัดเตรียมไว้เพื่อถวายสังฆทานก็เรียบร้อยสะดวกสบายดีมากครับ มีทั้งสังฆทานที่เราจะบริจาคเอาเงินเข้าวัดแล้วแลกนำไปถวาย หรือท่านจะซื้อมาเองจากข้างนอกก็ไม่เกี่ยงครับ จะมีทั้งแม่ชีและพระสงฆ์คอยอำนวยความสะดวกให้ตลอดครับ ส่วนท่านที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาถือศีลภาวนาหรือบวชชีพราหมณ์ ก็ต้องมีการแจ้งล่วงหน้าไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากทางวัด มีการรับเข้าปฏิบัติธรรม จำนวนจำกัดต่อวัน การจองก็หาเบอร์จากเว็บไซต์ของวัดนี้ได้เลย แล้วโทรติดต่อเข้ามาจอง ทางวัดก็จะแจ้งกลับไปเองว่าจะสะดวกได้วันไหน ต้องขึ้นอยู่กับทางวัดด้วยครับ ไปกันต่อครับ ออกจากพระอุโบสถมาก็เดินเลี้ยวขวานะครับ ตรงไปตามทางเดินเรื่อยๆ ข้างหน้าก็จะมีสถานที่ให้มาสักการะกราบไหว้ ตามความเชื่อ ครับ เพื่อนๆอยากจะเข้าไปขอพร ก็ลองดูได้นะครับ ส่วนจะประสบความสำเร็จหรือได้ดังใจหมายนั้น อันนั้นก็แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่วาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงพญานาคองค์ที่อยู่ตรงมุม นะครับ ที่นี่จะมีพญานาคอยู่สี่มุมรอบสระ นี่อีกหนึ่งมุม ที่ดูร่มรื่น ถ่ายจากริมสระทางเดิน ไปถึงพระอุโบสถ เดินไปรอบๆ แล้วก็จะต้องมาเจอพญานาคอีกหนึ่งมุม สวยงามวิจิตร ทางเส้นนี้คือด้านหลังโบสถ์ ด้านซ้ายมือจะเป็นอาคารที่ทำรับสังฆทาน และสถานที่ปฏิบัติธรรม ของผู้ที่มาพักและปฏิบัติธรรม เดินมาเรื่อยๆ ก็จะเจอพญานาคอีกหนึ่งมุม รวมครบสี่มุมนะครับ ครบรอบแล้วเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆ มาเที่ยวมาชมได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่เหลือถ้าเพื่อนๆ อยากทราบอะไรรายละเอียด หรืออยากเห็นอะไรมากกว่านี้ละเอียดกว่านี้ หรืออยากจะขอพร เพื่อนๆก็ต้องเดินทางมาเยี่ยมชมด้วยตนเองนะครับ และสถานที่แห่งนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคน ผมขอปิดทริปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ